ดีทุกคนนะคะที่เข้ามา จริงๆไม่ต้องสวัสดีก็ได้นะ เพราะว่าไดอารี่1 2 3เนี่ยรู้สึกน่าจะทำแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จเพราะ ไดอารี่หัวขโมยมันสั้นเนาะสั้นกว่าของคนส่วนมากจริงๆอะ่ะ เราจะพยายามเก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุดแต่ก็จะมุ่งเป้าหมายที่เขาให้ทำนะ เพราะฉะนั้นไปกันเลยไดอารี่หัวขโมย3ไปกัน คราวนี้จะไปไหนกันนะ ครีเอเชอร์เพียสัน ทองก็เหมือนกับคน มันน่ะเดินได้ ผมหวังว่ามันจะเดินเข้ามาหาผมเอง เดินมาจากกระเป๋าของคนอื่น ก็คือเราต้องไปหยิบเหรียญ นี่มีที่ให้หยิบ เก็บเหรียญ เดี๋ยวอย่าบอกนะ
Mr. Pearson?
คุณเพียสัน
Doctor!
คุณหมอคะ ก็คือเอมม่าไปตามหมอให้เราใช่ไหม แย่จัง เหรียญทองไปอยู่ไหนซะแล้ว หยิบเหรียญก่อนคนอื่นจะกลับมา ก็คือเราจะขึ้นไปหยิบเหรียญนะคะทุกคน โอเค เก็บเหรียญได้แล้วค่ะ ย้อนกลับไปยังจุดที่ตกลงมาก่อนที่คนสวนจะกลับมา โอเค ก็คือกลับมาถึงพอดี หมอมาพอดี คนสวนมาพอดี ปฏิปต่อเรื่อง อ้าว ล้มเหลว ซะงั้น โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งเอาเทคสี่แหละ แพทย์หญิงโจนส์ ผู้ที่รับรักษาให้กับสุภาพสตรีผู้ร่ำรวยเท่านั้น ที่จริงแล้วทำการทดลองบาดแผลต่างๆกับชนชั้นล่าง ช่างน่าขันเสียนี่กระไร นี่คือความพิเศษของประกาศจับ เพราะความมีน้ำใจของคุณวูดนั่นเอง ครีเอเชอร์จึงตอบแทนเธออย่างสมน้ำสมเนื้อ แพทย์หญิงโจนส์ แพทย์หญิงโจนส์ เดี๋ยวนะ ทำไมคน เอ้ย ทำไมหัวขโมยถึงเรียก เอมิลี่ไดเออร์ว่าแพทย์หญิงโจนส์ เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้เขาพูดถึงคุณหมอว่า ทดลองกับ คนชั้นล่าง นี่จะบอกว่า หมอเคยเป็นคนชื่ออื่นมาก่อนเนาะ เคยเป็นคนชื่ออื่น แล้วมีคดีติดตัวก็เลยเปลี่ยนชื่อเงี้ยเหรอ ชื่อโจนส์ ชื่อโจนส์ เอาอีกแล้ว <coughs> เป็นไดอารี่ที่ยิ่งอ่านยิ่งทิ้งปริศนาไว้ให้ ถ้างั้นเราขอสรุปเหตุการณ์ตามที่เราเข้าใจเลยแล้วกันเนาะว่า จากไดอารี่อันนี้ หัวขโมย พึมพำกับตัวเองว่า เฮ้อ แพทย์หญิงโจนส์ที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมา ที่เคยทำไม่ดี ก็คือทดลองใช่ไหม ก็คือทดลองกับคนอื่นที่ตัวเองเคยเขาเรียกไงนะ เคยรักษามาก่อน ก็คือคนหัวขโมยจำได้ว่านี่ไม่ใช่เอมิลี่ไดเออร์ส แต่เป็นแพทย์หญิงโจนส์ แต่คนสวนไม่รู้ เอาละไง เป็นเรื่องอีกแล้ว โอเคค่ะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามเราจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันเนาะ แล้วก็มาคอยดูกันว่า ไดอารี่หัวขโมยอันที่4เนี่ยจะเป็นยังไง โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันในไดอารี่หัวขโมย4 เร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ